อ่าแกจะทำอะไรลูกน้องของฉันอย่างนั้นเหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
โอ้ยเจ็บ
ขอบคุณมากเลยนะ
จัดการมันเลย
เฮ้ย แกตาย
ดีมากไปเปิด
เฮีย
ใช้ได้นานพอตัวเลยนี่ ผ่านเลย
ตายเฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ใครจะปีกแมนเนาะ
เฮ้ย เฮ้ยแกทำอะไรอ่ะไม่นะเออตัดตัดตัดเฮ้ย
ตัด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 เออตัดต่อเออเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่นะแกเฮ้ย เออเอ้ยไม่นะควบคุมให้มันต่อยตัวเองลูกเดี๋ยวนะเอา
ต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลยเอ้ยเปลี่ยนแสงแล้ว
ควบคุมไปจัดการมันดิ
ไปต่อยมัน
ดีมาก
ฆ่ามัน
เฮ้ยไอ้พวกนี้
ฆ่ามันเลย
เฮ้ย เยี่ยมเยี่ยม
ไปเออเยี่ยมมัน
ดีมากฮ่า
เออ
ดีมากเลย
เออ
อ๋อ
อืม ทีน่าจะตัวเล็ก
เดี๋ยวฉันยิงให้เองนะด็อกเตอร์
ไอ้
อะไร
เออ
จอแตก
อะไรอะ
อ๋อ
จะต้องบอกให้พวกของฉัน
เสียงไททันทีวีแมนอย่างนั้นเหรอ
แก ต้องไปสู่สุคติเดียวดี
ไม่นะ
แต่ฉันน่ะขอหนีก่อนละกันนะ Goodbye
อะไร หัวหน้า เดี๋ยวหัวหน้าจะไปไหน
หัวหน้าแกคิดว่าแกจะสู้ฉันได้กันเหรอ
เออ โอ้ยฉันต้องช่วยตัวเองอีกแล้ว
ฮะไล่ทางปาดี ถ้าแกทำเพื่อนของฉันฉันก็จะเป็นทำแก
โอ้ไม่ ตาย
จะตายแล้ว
ตาย
ตายทั้งเธอ
อย่าอย่า
เฮีย เอาไว้ไปสักแก
เออฉันไม่ตายี
เฮ ย
ฉันไม่เอา
เออแกตายยากจริงๆตายซะเถอะแก เออ เออ แก เยี่ยมเลยนะ ฉันสามารถช่วยไททันทั้ง